ฝ่ายพระสารีบุตรเมื่อบวชแล้วได้กึ่งเดือนพักอยู่กับพระศาสดา ณ ถ้ำสุกระขาตาบนภูเขาคิชกูฏ เขตเมืองราชคฤห์นั่นเอง ปริพาชกผู้หนึ่งชื่อทีฆานขะ อคิเวสนะโคต ผู้เป็นหลานของพระสารีบุตร เที่ยวเดินตามหาลุงของตนมาพบพระสารีบุตรกำลังอยู่ถวายงานพัดพระศาสดาอยู่เกิดความไม่พอใจ จึงกล่าวขึ้นว่า พระโคดม ข้าพเจ้ามีความเห็นว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่พอใจหมด พราดาคำกล่าวทำนองนี้เป็นการกล่าวกระทบเป็นเชิงว่าเขาไม่พอใจพระศาสดาผู้ให้พระสารีบุตรลุงของเขาบวช เพราะพระศาสนาก็รวมอยู่ในคำว่าสิ่งทั้งปวง พระผู้มีพระภาคผู้ทรงอนาวรณญาณทรงแตกฉานในถ้อยคำภาษาและความหมาย ตรัสตอบว่า อคิเวสนะ ถ้าอย่างนั้นความเห็นอย่างนั้นก็ไม่ควรแก่ท่าน ท่านควรจะไม่ชอบความเห็นอย่างนั้นเสียด้วย พระดำรัสตอบของพระศาสดานั้นเรียกว่าถึงใจเป็นอย่างยิ่ง ทีฆานขะไม่รู้จะตอบโต้ประการใด จึงก้มหน้านิ่งอยู่ พระตถาคตเจ้าจึงตรัสต่อไปว่า อคิเวสนะ สมณพราหมณ์พวกหนึ่งมีทิฏฐิว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เรา เราไม่ชอบใจหมด พวกหนึ่งมีทิฏฐิว่าสิ่งทั้งปวงควรแก่เราเราชอบใจหมด พวกหนึ่งมีทิฏฐิว่าบางสิ่งควรแก่เราเราชอบใจ บางสิ่งไม่ควรแก่เราเราไม่ชอบใจ อคิเวสนะ ทิฏฐิของสมณพราหมณ์พวกแรกเอียงไปทางความเกลียดชังสิ่งทั้งปวง ทิฏฐิของสมณพราหมณ์พวกที่สองเอียงไปทางความกำหนัดรักใคร่สิ่งทั้งปวง ทิฏฐิของสมณพราหมณ์พวกที่สามเอียงไปในทางกำหนัดยินดีบางสิ่งและเกลียดชังบางสิ่ง ผู้รู้พิจารณาเห็นว่า ถ้าเราถือมั่นทิฏฐินั้นอย่างหนึ่งอย่างใด กล่าวว่าสิ่งนี้แลจริง สิ่งอื่นหาจริงไม่ ก็ต้องถือผิดจากคนสองพวกที่มีทิฏฐิไม่เหมือนตน ครั้นถือผิดกันขึ้นการวิวาทเถียงกันก็มีขึ้น ครั้นวิวาทกันมีขึ้นการพิฆาตมาดหมายก็มีขึ้น เมื่อความพิฆาตมีขึ้นการเบียดเบียนกันก็มีขึ้น ผู้รู้เห็นอย่างนี้แล้วย่อมละทิฏฐินั้นเสียด้วย ไม่ทำทิฏฐิอื่นให้เกิดขึ้นด้วย ครั้นแล้วทรงแสดงอุบายแห่งการละความยึดมั่นถือมั่นว่า อัคคิเวสนะ กายนี้เป็นของประชุมลงแห่งดินน้ำลมไฟ มีมารดาบิดาเป็นแดนเกิด เจริญขึ้นเพราะข้าวสุกและขนมนมเนย ต้องอบต้องอาบเพื่อกันกลิ่นเหม็นต้องขัดสีมลทินอยู่เป็นนิจ มีความแตกกระจัดกระจายเป็นธรรมดา ผู้มีจักษุควรพิจารณาเห็นกายนี้ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทนได้ยาก เป็นโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศร เพราะความยากลำบากชำรุดทรุดโทรมเป็นของว่างเปล่าไม่ใช่ตัวตน เมื่อพิจารณาเห็นอย่างนี้ย่อมละความพอใจรักใคร่ความกระวนกระวายในกายเสียได้ ดูก่อนท่านผู้แสวงสัจจะ ตลอดชีวิตของมนุษย์มีอะไรเล่าจะเป็นภาระหนักยิ่งไปกว่าการต้องประคับประคองกายให้อยู่รอดให้เป็นไปได้ มนุษย์ต้องเหน็ดเหนื่อยต้องทนทุกข์ทรมานเหลือเกินเพื่อกายนี้เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของกายนี้ มันเหมือนแผลใหม่ที่ต้องประคบประหงมต้องใส่ยาทาพอกกันอยู่เนืองนิด พระศาสดาจึงตรัสว่า ไม่มีความทุกข์ใดเสมอด้วยการบริหารขันธ์ ทั้งๆ ทที่เป็นดังนี้มนุษย์ทั้งหลายก็ยังพอใจในกายนี้ เห็นกายนี้เป็นของสวยของงามน่าอภิรมย์ชมชื่น ยื้อแย่งฆ่าฟันกันเพราะเหตุแห่งกายนี้ ต้องร้องไห้คร่ำครวญถึงกายอันเป็นดังหัวฝีเป็นดังแผลใหม่นี้ เพราะติดใจในความสวยงามเข้าใจว่าจะให้ความสุขแก่ตนได้ อันที่จริงกายนี้มีน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเยิ้มอยู่ทั่วไป มีกระดูกเป็นโครง มีเส้นเอ็นเป็นเครื่องรึงรัด มีเนื้อเป็นเครื่องพอกและมีหนังบางๆปกปิดห่อหุ้มสิ่งปฏิกูลทั้งหลายพรางตาไว้ จึงปรากฏแก่คนทั้งหลายผู้มองอย่างผิวเผินว่าเป็นของสวยงาม น่าลูบคลำสัมผัส แต่อันที่แท้แล้วความสวยงามสิ้นสุดแค่ผิวหนังเท่านั้นเอง ถ้าลอกเอาผิวหนังออกแล้วคนที่รักกันเหมือนจะกลืนกินคงวิ่งหนีเป็นแน่ อันหนึ่ง ผิวหนังที่ว่าสวยนั่นเองก็เปรอะเปื้อนด้วยฝุ่นและเหงื่อใครต้องคอยชำระขัดสีอยู่เนืองนิด เว้นการชำระล้างและขัดสีแม้เพียงวันเดียวก็มีกลิ่นสาบเหม็นเป็นที่รังเกียจแหนงนาย แม้แห่งเจ้าของกายนั่นเอง ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสสอนให้พวกเราพิจารณาเนืองๆซึ่งกายคตาสติภาวนา คือการคำนึงถึงกายนี้ว่าไม่งามโสโครกเป็นที่ตั้งลงและไหลออกแห่งสิ่งปฏิกูลทั้งหลาย ดูก่อนอคิเวสนะ พระศาสดาตรัสต่อไป อันหนึ่งเวทนาสามอย่างคือสุขทุกข์อุเบกขา เมื่อใดบุคคลเสวยสุขเมื่อนั้นเขาไม่ได้เสวยทุกข์และอุเบกขา เมื่อใดเสวยทุกข์เมื่อนั้นไม่ได้เสวยสุขและอุเบกขา สุขทุกข์อุเบกขาทั้งสามอย่างไม่เที่ยง ปัจจัยปรุงแต่งเกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัยมีความสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปเป็นธรรมดา สาวกของพระอริยะฟังดังนี้แล้วเมื่อเห็นตามอย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในสุขทุกข์อุเบกขา เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น เมื่อพ้นแล้วก็เกิดญาณรู้ว่าพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นรู้ชัดว่าความเกิดสิ้นแล้ว ผู้พ้นแล้วอย่างนี้ย่อมไม่วิวาททุ่มเถียงกับผู้ใดด้วยทิฏฐิของตน โวหารใดเขาพูดกันอยู่ในโลกก็พูดตามโวหารนั้น แต่ไม่ถือมั่นด้วยทิฏฐิ ท่านผู้แสวงสัจจะ คนส่วนมากเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นหรือได้ประสบทุกข์ก็สำคัญมั่นหมายว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้วแก่เรานี้เป็นของเที่ยงยั่งยืนจึงมีความทุกข์มากขึ้น เพราะกลัวว่าความทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้นจะสถิตอยู่ในใจของตนตลอดไป จึงตีโพยตีพายพร่ำเพ้อรำพัน ส่วนคนที่สบสุขเล่าก็เพลินในความสุขด้วยสำคัญมั่นหมายว่า สุขแก่เรานี้เป็นของเที่ยงยั่งยืนจึงติดสุข พอสุขแปรปรวนก็เกิดทุกข์ขึ้น เหมือนคนเห็นเงาดวงจันทร์ในขันน้ำจึงคว้าเอา ก็คว้าถูกขันน้ำนั่นเองหาถูกดวงจันทร์ไม่ พราดาเอ่ยอันที่จริงแล้วทั้งสุขและทุกข์เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัย และแปรปรวนไปเพราะการแปลแห่งเหตุ ดับไปเพราะการดับแห่งเหตุ ขณะนั้นพระสารีบุตรนั่งถวายงานพัดอยู่เบื้องพระปฤษฎางค์แห่งพระศาสดา ได้ฟังพระพุทธดำรัสที่ตรัสแก่ทีฆนขะปริพาชก พางดำริว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสให้ละความยึดมั่นถือมั่นธรรมทั้งหลาย มีทิฏฐิและเวทนาเป็นต้น เมื่อท่านพิจารณาไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ด้วยโยนิโสมนสิการ จิตก็พ้นจากอาสวะไม่ถือมั่นด้วยอุปาทาน ส่วนทีฆานขะปริพาชกนั้นได้ดวงตาเห็นธรรมสิ้นความเคลือบแคลงสงสัยในพระพุทธศาสนา ทูลสรรเสริญพระธรรมเทศนาของพระศาสดาว่า เหมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง ส่องประทีปในที่มืด ให้มีผู้จักษุได้เห็นรูป และแล้วแสดงตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิต บัดนี้พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะได้สำเร็จอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลขั้นสูงสุด ในพระพุทธศาสนาแล้ว ได้ย่ำยีความเมาทั้งปวงแล้ว ได้นำความกระหายทั้งปวงออกแล้ว ถอนอาลัยทั้งปวงออกได้แล้ว ตัดวัฏฏะได้แล้ว สิ้นตัณหาแล้วสำรอกราคะได้แล้ว ดับกิเลสทั้งปวงได้สนิทแล้ว อันว่าภาวะแห่งอรหัตผลนั้น ทำให้จิตลบเสียได้ซึ่งสมมุติบัญญัติทั้งปวงที่เคยติดใจมานาน เพราะจิตได้หลุดพ้นจากความยึดมั่นในสมมุติบัญญัติใดๆแล้ว คงเรียกสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามสมมุติโวหารของโลก แต่ไม่ติดไม่มีอะไรในสิ่งนั้นๆผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานนั้นเนื่องจากดับเหตุแห่งทุกข์ได้แล้วโดยสิ้นเชิงความทุกข์จึงไม่เกิดขึ้น มีแต่ความสุขล้วนๆเป็นสุขที่ไม่เจือด้วยอามิส คือเหยื่อของโลกแต่เป็นสุขและปราโมทย์ซึ่งเกิดจากธรรมมีความเย็นฉ่ำในดวงจิต เพราะไม่ถูกกิเลสเผาลนให้เร่าร้อน กระแสดวงจิตของท่านไม่มีความเศร้าหมองหรือความชั่วหลงเหลือเจือปนอยู่เลย ความกระเสือกกระสนกระวนกระวายแห่งดวงจิตได้ดับลงสิ้นสุดลงตรงนิพพานนี้ และตรงนี้เองที่ความไข้ทางจิตได้ถูกเยียวยาให้หายขาด ไม่กำเริบขึ้นอีก ความระหกระเหินแห่งชีวิตในสังสารวัฏก็สิ้นสุดลงตรงนี้ และตรงนี้เองที่ให้ความมั่นใจความสงบราบเรียบความชื่นสุขอันละเอียดอ่อนละมุนละไม ความบริสุทธิ์และความสดชื่นที่แท้จริงแก่ชีวิต โลกียสุขเหมือนสุขของคนไข้ที่ได้กินของแสลง มันให้สุขนิดหน่อยขณะกินเพื่อจะได้ทุกข์มากขึ้นและยืดเยื้อออกไป เมื่อมองดูด้วยปัญญาจักษุแล้วโลกียสุขจึงเป็นของน่ากลัว น่าหวาดหวั่นระแวงไม่น่าไว้ใจ เต็มไปด้วยภัยเจือไปด้วยโทษทุกนานาประการ แต่ที่คนทั้งหลายชอบก็เพราะเป็นความสุขที่หาได้ง่าย และเพราะความใคร่หรือความกระหายทางจิตผลักดันให้แสวงหา ดูก่อนผู้แสวงสัจจะ ท่านเห็นเรื่องต่อไปนี้เป็นอย่างไรควรชื่นชมหรือควรเศร้าสลด คนผู้หนึ่งถูกผลักดันให้ดั้นด้นเข้าไปในป่ารก มันระดะไปด้วยเรียวหนามและทางอันขรุขระ ขณะที่กำลังเหนื่อยจนจะหมดกำลังอยู่นั้น เขาเผชิญหน้ากับช้างป่าที่ดุร้าย เขาออกวิ่งหนีด้วยความตกใจกลัวมาเจอสระใหญ่ซึ่งมีลักษณะคล้ายทะเลสาบน้อยๆในป่าลึก เขากระโจนลงไปในทะเลสาบน้อยๆนั้น เขาคิดว่าคงพ้นอันตราย แต่ทันใดนั้นจระเข้ก็ปรากฏขึ้น เขากระโดดขึ้นจากน้ำรีบหนีขึ้นต้นไม้ใหญ่ได้พบรวงผึ้งซึ่งมีน้ำผึ้งหยดลงมาเป็นครั้งคราว เขากำลังจะอ้าปากรองรับหยดน้ำผึ้งก็บังเอิญเหลียวไปเห็นงูใหญ่สองตัวชูคอแผ่พังพาน มองมายังเขาอย่างปองร้าย เขาตกใจ จะวิ่งหนีแต่ด้วยความกระหายอยากในรสน้ำผึ้งจึงยอมเสี่ยงชีวิตอ้าปากรองรับหยดน้ำผึ้ง ท่ามกลางอสรพิษทั้งสอง เขาดื่มน้ำผึ้งด้วยกายและใจที่ประวันพรั่นพรึง ดูก่อนผู้แสวงสัจจะ น้ำผึ้งท่ามกลางปากอสรพิษทั้งสองฉันใด โลกียสุขก็ฉันนั้น มันอยู่ระหว่างอันตรายนานาประการ ความตายเหมือนช้างใหญ่ที่ดักหน้าคนทุกคนอยู่ ทะเลสาบหรือป่าใหญ่อันชุกชุมด้วยสัตว์ร้ายคือสังสารวัฏ ภพอันเป็นที่เวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลายผู้มีกิเลสยังไม่สิ้น อสรพิษคืออันตรายรอบด้านแห่งผู้ซึ่งติดพันอยู่ในโลกียสุข น้ำผึ้งระหว่างปากงูคือโลกียสุขนั่นเอง โลกียสุข น้ำผึ้งระหว่างปากงู บางคราวพระศาสดาตรัสเปรียบโลกียสุขเหมือนน้ำผึ้งซึ่งฉาบไล้อยู่ที่ปลายศัสตราอันแหลมคม ผู้ลิ้มเลียโดยไม่ระวังย่อมถูกคมศัสตราบาดปากบาดลิ้นอย่างแน่นอน มันเป็นภาวะที่น่าหวาดเสียวน่าสะพรึงกลัวมิใช่หรือ ความแก่ความเจ็บความตายความเศร้าโศกเสียใจพิไรรำพันความทุกข์กายทุกข์ใจความคับแค้นใจความต้องพลัดพรากจากสิ่งของและบุคคลอันเป็นที่รัก ความต้องประสบกับสิ่งและบุคคลอันไม่เป็นที่รัก ความไม่ได้ดังใจหวัง เหล่านี้มีประจำอยู่ในมวลมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย มันไม่ใช่โทษแห่งความติดพันในโลกียสุขดอกหรือ มันไม่ใช่ภัยในสังสารวัฏดอกหรือ แต่ในนิพพานไม่มีโทษเหล่านี้ไม่มีภัยเหล่านี้ นิพพานเป็นโลกุตระสุข สุขที่อยู่เหนือโลกไม่เกี่ยวกับโลกเป็นความสุขที่เกษมปลอดภัยสงบเยือกเย็นชื่นฉ่ำเกินเปรียบ บัดนี้พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะได้ถึงแล้วซึ่งสุขนี้ ท่านรู้สึกเสมือนได้ถอนตนขึ้นจากลมเลน เหมือนได้ก้าวขึ้นจากกองถ่านเพลิง เหมือนเคยหลงป่าอันเต็มไปด้วยอันตรายแล้วออกจากป่าได้ ดำรงอยู่ในแดนที่ปลอดภัย เชื่อแล้วที่พระบรมศาสดาตรัสว่า พระนิพพานคือการกำจัดกิเลสเสียได้นั้นเป็นบรมสุข แอกคู่อันทารุณของวัฏฏะ ซึ่งครอบใจของสัมสัตว์และครูดสีให้ชอกช้ำระบม เสมือนแอกคู่บนคอโคตัวที่เดินเวียนอยู่ในทุ่งกว้าง บัดนี้ได้ถูกปลดออกแล้ว อะไรเล่าคือแอกคู่นั้น มันคือความเป็นคู่แห่งโลกิยธรรม ซึ่งครอบงำจิตใจของโลกิยชนอยู่เช่นลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญสุขและทุกข์ ความสมหวังผิดหวังเป็นต้น ตราบใดที่บุคคลยังตกอยู่ภายใต้การครอบงำของความเป็นคู่แห่งโลกิยธรรมนี้ ตราบนั้นดวงจิตของเขาจะพบกับความสงบสุขที่แท้จริงไม่ได้ ดวงจิตของเขาจะไม่ได้รับอิสระเสรี เขาจะต้องมีดวงใจที่ชอกช้ำระบมเดินวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏภายใต้การครูดสีของโลกิยธรรม เชกเช่นโคคู่เดินวนเวียนอยู่ในทุ่งกว้าง พร้อมกับการครูดสีของแอกบนคอ โคที่ได้รับการปลดแอกแล้วย่อมมีเสรีภาพเบาสบายท่องเที่ยวไปในที่โคจรได้ตามใจปรารถนาฉันใด บุคคลผู้ปลดแอกคือโลกิยธรรมนี้ออกจากใจของตนได้แล้วฉันนั้น ย่อมได้พบเสรีภาพทางจิตอันหาขอบเขตมิได้ มีความสุขสงบอย่างลึกล้ำแจ่มใสเบิกบานสุดประมาณ แม้ร่างกายจะยังอยู่ในโลกแต่ใจของเขาอยู่เหนือโลก เป็นโลกุตระจิต คือจิตที่ถอนออกจากอารมณ์ของโลกได้แล้ว สงบนิ่งไม่ขึ้นลง อันโลกียารมณ์จะทำให้หวั่นไหวมิได้ เสมือนสิงโตราชาแห่งสัตว์มิได้สะดุ้งหวั่นไหวด้วยเสียงแห่งสัตว์ไพร ท่านไม่ติดในลาภยศนินทาและสรรเสริญเสมือนลมไม่ติดตาข่าย ใบและดอกของปทุมชาติไม่ติดน้ำดำรงตนอยู่ในโลกอย่างอิสระเสรีอย่างแท้จริง อันอะไรอะไรครอบงำมิได้ ช่างน่าปรารถนาอะไรเช่นนั้น อา อรหัตผล ยอดแห่งคุณธรรมของเทวดาและมนุษย์